แล้วว่ากันที่จริงนะ ไหนๆก็ไหนๆเมื่อพูดถึงเครือข่ายอ๊อดมิยาบิ
อ๊อดมิยาบิเอากันให้ชัดไปเลย
โฟกัสกันเลยดีกว่า
ค่ะรู้ให้ลึกไปขึ้น
ธุรกิจในย่านทองหล่อเฉพาะในย่านทองหล่อ ที่อยู่ในเครือข่ายของอ๊อดมิยาบินะ มีอยู่ 4 แห่งด้วยกัน
ค่ะ
ผมจะไล่เรียงจาก แห่งที่มันเปิดก่อนเพื่อนเลยนะ
อ๋อเรียงตามลำดับนะอืม
คือให้ background นิดหนึ่ง
ค่ะ
อ๊อดมิยาบิเนี่ย เขามีอยู่3พี่น้อง
สามพี่น้องสำหรับอ๊อดนะอืม
ถูกไหมฮะ สามพี่น้องตระกูลเนี่ย
อืม
เขาร่วมกันสืบทอดธุรกิจหนึ่ง จากคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
นั่นก็คือธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นระดับหรู
ค่ะ
ระดับทูตกินนักธุรกิจกินนี่แหละ
คือร้านอาหารญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยแหละอืม
ชื่อฮานาโกะ
อ๋อฮานาโกะ
ฮานาโกะเนี่ยมันเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเก่าแก่มากๆเลย
ค่ะ
อยู่ในซอยทองหล่อ
ค่ะ
ทำกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของคุณอ๊อด เมื่อพ้นจากรุ่นนั้นก็มาเป็นรุ่นลูกๆก็จะมีอยู่3คน
ค่ะสามพี่น้อง
ในเวลาต่อมาอ๊อดมิยาบิเขาก็แยกตัวจากพี่น้อง
ค่ะ
ธรรมดาธุรกิจกงสี ถึงจุดหนึ่งก็มักจะมีการแยกวง
อืม ใช่แยกวงมาสร้างของตัวเอง
ไม่ใครก็ใคร ก็ต้องแยกตัวออกมาปรากฏว่าใน3พี่น้องอ๊อดคนสุดท้องขอแยกตัว
อืม
ตัดสินใจแยกตัวเอง
ค่ะ
อ๊อดเนี่ยเขาแยกตัวออกมาเปิดร้านอาหารของตัวเองชื่อว่ามิยาบิ
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเหมือนกัน
นี่คือที่มา ของฉายาอ๊อดมิยาบิ
อ๋อจุดเริ่มแรกมาจากร้านอาหารญี่ปุ่นที่ชื่อว่ามิยาบินั่นเอง
ก็เปิดมาเป็น10 ปีแล้วล่ะ
ค่ะ
ร้านอาหารมิยาบิ ถ้าพูดถึงร้านอาหารระดับหรู ระดับนักธุรกิจญี่ปุ่นกินระดับทูตญี่ปุ่นก็แวะเวียนไปกินเป็นประจำนั้นมันก็ต้องย่านทองหล่อและพูดถึงย่านทองหล่อนะ ฮานาโกะ มาก่อน
ค่ะ
แต่ในเวลาต่อมามิยาบิ
แตกออกมา
ของอ๊อด
อืม มาเปิดของตัวเอง
ก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะไม่แพ้ต้นตระกูลของฮานาโกะใช่ไหมที่ทำแบรนด์ฮานาโกะ
จากร้านอาหารญี่ปุ่นมิยาบิในเวลาต่อมาอ๊อดก็ขยายธุรกิจ มาทำบาร์ญี่ปุ่นที่ชื่อมิยาบิคัปโปะ
ค่ะ อ๋อตะกี้ที่ถามไงมิยาบิคาโปะคืออะไรนี่ไง
เมื่อกี้ บนจอเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
1 ใน 3 แหล่งโรคเครือข่ายของอ๊อดมิยาบิมีชื่อว่า
บาร์ญี่ปุ่น
มิยาบิ คัปโปะมันคือบาร์ญี่ปุ่น
บาร์ญี่ปุ่น
นะครับ ถัดไปก็คือค็อกเทลเล้า
ใช่ค่ะนี่คุ้นมากคุ้นมากคริสตัลคลับค่ะทองหล่อ25คนจำกันแม่นแล้วค่ะ
คริสตัล และสุดท้ายที่เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อปี 62 ก็คือค็อกเทลเล้าที่ชื่อ
ใช่ค่ะ
Emerald Lounge
นี่แหละค่ะนี่ก็เชื่อมโยงกันไปเลยนะคะทั้งคริสตัลทั้งเอเมอรัลด์เนี่ยแหละค่ะกำลังเป็นประเด็นร้อน
มิยาบิก็ดีมิยาบิคัปโปะก็ดี
คริสตัล
ดำเนินการในนามบริษัทที่ชื่อว่ากินซ่า
อืม
ANT จำไว้นะ
กินซ่า A&T
4 ร้าน 4 แห่ง 3 บริษัทเฉพาะย่านทองหล่อเฉพาะสายอาหารสายติ๊ดๆนี่แหละนะ
ค่ะ สายของออส ค่ะ
ถ้าเป็น มิยาบิคัปโปจะทำในนามบริษัทกินซ่า ANT
ค่ะ
จำไว้นะฮะกินซ่า ANT
กินซ่า A&T
ส่วนคริสตัลคลับนั้นทำในนามของคริสตัล K&K
ค่ะ
เอมเมอรัลด์ทำในนาม
Emerald Group
นะครับ
Emerald Group ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆมาถึงขนาดนี้เอาให้ทะลุเลยดีกว่าอ๊อดมิยาบิเป็นเจ้าของเดียวหรือเปล่า
อืม เออใช่ไหมมีใครถือหุ้นด้วยไหม
น่าสนใจ
อืม
ไปกันทีละบริษัท
ต้องแยก
ไปกันที่กินซ่า ANT กินซ่า ANT ทำธุรกิจมิยาบิและมิยาบิคัปโปะนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
และไม่ลืมใช่ไหมครับเมื่อตอนต้นรายการเราบอกว่ามิยาบิคัปโปะ กลายเป็นแหล่งโรคอีกแหล่งหนึ่งในย่านทองหล่อแล้วนะ
ใช่ค่ะเป็นหนึ่งในสาม
เจอคนติดเชื้อจากร้านนั้นนั่นแหละ
ค่ะ
จากบาร์นั้นนั่นแหละ
อืม
นะครับผู้ถือหุ้นใหญ่
แน่นอนค่ะเขาบอกว่าผู้ถือหุ้นใหญ่ชื่อนี่เลยค่ะเกียรติพงษ์คำต่าย
หรืออ๊อดมิยาบิ
คนเดียวกันใช่ไหม
ใช่ก็ผมอ่
ที่เขาบอกอักษรย่อกอไก่ของออสนี่คือเกียรติพงษ์คำต่ายนั่นเอง
าน Facebook ของเฮียชูเมื่อวานแล้วผมก็ขำๆเฮียชูบอกว่าเจ้าของก็คือกอไก่ใช่ไหม
กอไก่ใช่ไหม กอไก่ใช่เขาบอกกอไก่
ผมเฮียชูจะกักจะบังทำไม
ก็บอกมาเลยสิว่าเขาชื่อนี้
ถ้ากัก ถ้าบังเจาะลึกทั่วไทย บอกเลยก็แล้วกันกอไก่ก็คือกิตติพงษ์คำต่ายหรืออ๊อดมิยาบิ
ค่ะคนเดียวกัน
ก็เป็นผู้ชายที่หน้าสวยมากนะเป็นคนที่ ดูแลตัวเองเยี่ยมเลยหน้าตาเนี่ยโหหน้าเด้งตลอดเลย คุณกิตติพงษ์คำต่ายนะผู้ถือหุ้นใหญ่
ค่ะ
บริษัทนี้ก็แปลก กรรมการบริษัทมีคนเดียว
ค่ะ กรรมการผู้มีอำนาจลงนามทุกอย่าง
กรรมการก็มีคนเดียวกรรมการผู้มีอำนาจก็มีคนเดียว
คนเดียวชื่อเดียวกันด้วย
คนเดียว ก็คือกิตติพงษ์คำต่ายอ๊อดมิยาบิเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นผู้มีอำนาจเซ็นด้วย
คือนี่ ค่ะ เป็นกรรมการผู้มีอำนาจด้วยอืม
แต่ เช็คไปเช็คมา ไปสะดุดชื่อ พันธนะนุชนาถร่วมถือหุ้นอยู่ในกินซ่า ANT 15% แต่เวลาไปค้นทะเบียนหุ้นนะ
อืม
เราจะเจอพันธนะนุชนาถเฉยๆเขาจะไม่ได้บอกยศนะ
ไม่บอกยศไม่บอกตำแหน่งว่าเป็นใคร
เพียงแค่
ทุกคนก็นึกว่าเป็นบุคคลธรรมดา
เมื่อเอาพันธนะนุชนาถมาเช็ค ปรากฏว่ามียศข้างหน้า พลตำรวจตรี
ไม่ใช่คนชื่อซ้ำใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมมีคนชื่อเหมือนกันนามสกุลเดียวกันสองคนไม่ใช่นะเอาให้ชัวร์นะ
พลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถนั้นเป็นระดับผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนสตม.
สตม.สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ใช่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 
ก็สรุปง่ายๆเป็นตำรวจสตม.
ใช่ ถามว่าผิดอะไรไหมมันก็ไม่ได้ผิด
ก็ถือหุ้นร้านอาหารอะ
ก็ถือหุ้นร้านอาหารบังเอิญร้านอาหารร้านนี้ขยายอาณาจักรไปทำบาร์ญี่ปุ่นด้วยก็เท่านั้นเอง
ค่ะ
คราวนี้ไปดูคริสตัล
นี่เลย
K&K ผู้ถือหุ้นใหญ่คือ
เกียรติพงษ์คำต่าย อ๊อด มิยาบิคนนี้นี่เอง
แต่แปลกกรรมการบริษัทนี้มีคนเดียว
ค่ะ
ดังนั้นกรรมการผู้มีอำนาจจึงมีอยู่คนเดียว
ค่ะ
ดังนั้นผู้มีอำนาจเซ็นในนิติกรรมสัญญาอะไรต่อมีอะไรในนามของ Crystal K&K หรือ Crystal ก็คือคนนี้คนเดียวนั่นก็คือ
เดชาพิลาลี
ผมกำลังเช็คนะเดชาพิลาลีเป็นใคร สมมุตินะ ถ้าเดชาพิลาลีเป็นผู้ชายตัวอวบๆอ้วนๆหน่อย แล้วก็ชื่อเล่นต่อเต่านะก็ใช่เลย คือมีคนบอกผมนะ ว่า ออสเนี่ยเป็นคนที่ หงุดหงิดกับตัวเลขประจำเลยเป็นคนขี้หงุดหงิดกับเรื่องของตัวเลขอะไรที่มันซับซ้อนยุ่งเหยิงยุ่งเหยิง
อืม
คุณต่ายไม่ชอบดังนั้นจึงต้องมีมือขวา
อืม ค่ะ
ที่คอยมานั่ง
เคลียร์เรื่องตัวเลขเรื่องยุ่งยุ่ง
ดูแลเคลียร์ตัวเลขเคลียร์เรื่องยุ่งๆในทางธุรกิจ
จะได้ไม่ต้องปวดหัวคุณเกียรติพงศ์
ดูเหมือนมือขวาคนนี้จะมีสัญชาตญาณในทางธุรกิจที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ
ดังนั้นอ๊อดมิยาบิเขาก็ไว้ใจ ผมไม่ทราบนะว่าเดชาพิลาลีจะเป็นคนเดียวกันกับเต้หรือเปล่า
อืม
เอ๊ะนี่ผม
จะต่อเต่าหรือจะเต้คะคุณดนัยคะ
แม่มาพอแล้ว
เออ
ไปกันที่
Emerald Group
เอ็มเมอรัลกรุ๊ปแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าคุณกิติพงษ์ทำอะไรผิดผมก็ไม่บอกว่าคุณเดชาหรือคุณเต้ทำอะไรผิดนะ
ใช่บอกแค่เขาเป็นผู้ถือหุ้นกับเป็นกรรมการผู้มีอำนาจ
ไปบริษัท Emerald Group ซึ่งทำธุรกิจ Emerald Lounge นะครับผู้ถือหุ้นใหญ่
ค่ะ คุณเกียรติพงษ์คำต่ายค่ะหรืออ๊อด มิยาบิค่ะ
กรรมการบริษัทมีคนเดียวดังนั้นกรรมการผู้มีอำนาจจึงมีคนเดียว
ค่ะ ก็คือคุณเกียรติพงษ์คำต่ายนั่นเอง
แปลก
อืม
อยากรู้จังเดชาพิลาลีนี่ใคร
แต่บริษัทนี้ดูแลเอง ใครคะ
แต่คราวนี้ถ้าดูจาก Facebook ของ เฮียโชเกก็บอกว่าเจ้าของคงไม่จบแค่ออสแต่ช่างมันเถอะเอาแค่นี้ก็แล้วกันเอาเท่าที่เห็นก็แล้วกันนะครับ
อืม ก็มันเห็นเท่านี้